สวัสดีครับ FC และกะสบายดีพี่น้องทาง สปป.ลาวครับ มื้อนี้พามาเบิ่งอันนี้ครับ นี่ เขาควายเผือกครับ เขาควายเผือก บางคนอาจสิถามว่าเขาควายเผือกคือสีดำครับ ข้างในแกนมันสิเป็นสีขาวอยู่ครับ นี่ของลูกค้าครับ เพิ่นสิให้เอามาถักไอ้ห่วงครับ ก็เลยสิมาเฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งครับ ก็รอชมรอติดตามว่าสิถักแบบใดครับ นี่ครับ ข้างในเพิ่นก็สิฝังเป็นกริ่งนะครับ ดังกิ่งๆอยู่ข้างในอะครับ นี่ครับ เพิ่นสิฝังใส่หม่องปลายนี่ครับ เขาควายเผือกครับ สรรพคุณเขาควายเผือกกะพุทธคุณก็คือ ทางเมตตามหานิยมครับ ป้องกันภัยครับ ป้องกันภูตผีปีศาจครับ นี่ครับ สีขาวๆครับ ก็มาเบิ่งวิธีถักห่วงครับว่าสิถักแบบใดครับ เพิ่นสิไว้ห้อยเอวเพิ่นครับ ห้อยเอวหรือว่าเฮ็ดเป็นพวงกุญแจได้ครับ ก็มาติดตามนำกันครับ
You make me feel so.
นี่ครับ เริ่มต้นก็ตัดเชือกมาครับ มื้อนี้สิเอาสีดำครับ เป็นแกนกลางนี่ครับ เชือกเทียนเบอร์ 2 ครับ นี่แหย่เข้าไปในฮูนี่เลยครับ เฮ็ดแบบง่ายๆครับ เฮ็ดห่วงแบบง่ายๆ แต่เฮ็ดเป็นสามชั้นครับ นี่ครับ แหย่เรียบร้อยแล้ว ก็สิมาขึงให้ตึงแล้วก็ถักครับ ก็สิถักเป็นลายแบนธรรมดานี่ครับ ถักเป็นลายแบนก่อน แต่ว่ามื้อนี้สิเฮ็ดเป็นสามห่วงเลยครับ เอ้ย เป็นสามชั้นครับ บ่แม่นสามห่วง ห่วงเดียวแต่ว่าสามชั้นครับ นี่ครับ เฮาก็มาถักแบนกัน ลายแบนกันทีแรก อันดับแรก กะถักเป็นลายแบนธรรมดานี่แหละครับ สำหรับห่วงแรก สำหรับขั้นตอนแรกครับ นี่ครับ นี่ถักทับบนทับล่างเป็นลายแบนธรรมดา ถักเฮ็ดเป็นห่วงครับ ห่วงเฮาก็เฮ็ดยาวจักหน่อยครับ เพราะว่าเฮาสิได้มาเฮ็ดเป็นสามชั้นอยู่ครับ ห่วงต้องยาวแหน่จักหน่อย นี่ครับ ถักไปเรื่อยๆ ให้มันค่อนข้างยาว เผื่อยาวไว้ครับ เผื่อยาวจักหน่อยเด้อครับ อย่าลืม นี่ หลังจากนั้นก็มา นี่ครับ มัดเข้าไปครับ มัดเข้าไป พับเข้าไปครับ นี่ มัดให้เรียบร้อยครับ เพราะว่าสิเฮ็ดเป็นห่วงก่อนครับ นี่เราก็มัดเข้าไปธรรมดานี่แหละครับ มัดให้มันแน่นให้มันอยู่ นี่ครับ มัดให้แน่นให้อยู่แล้วก็ตัดแล้วก็ลนไฟครับ ตัดแล้วลนไฟธรรมดานี่แหละครับ นี่ เพราะว่าเขาจะได้มาทับลงจังซี่ครับนี่ครับ เป็นห่วง นี่ครับ เป็นห่วงจังซี่แล้วเขาก็บิดจังน้อยนี่ครับ บิด บิดแล้วเขาก็เอาเสือกเศษเสือกหรืออีหยังก็ได้ครับ ที่เหลือๆนะมาพันครับ มาพันให้มันใหญ่ขึ้นให้มันแน่นขึ้นนะครับ พันเสือกใส่นี่ครับ นี่ พันธรรมดานี่แหละพี่น้อง พัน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 ไป มัดให้มัน ให้เสือกมันใหญ่ขึ้นนะครับ พอเวลาเขามาเฮ็ดสั้นมันจังสิสวยครับ นี่ครับ ให้มันอยู่น้ำครับ ให้มันแข็งแรงน้ำนี่ พันให้มันแน่นครับนี่ พันไปธรรมดานี่แหละนานเฮ็ดง่ายๆครับพี่น้องนั่น เวลาเขามาเฮ็ดสั้นหนึ่งมันก็สิพองขึ้นนะเฮ็ดให้มันแน่นน้ำครับ นั่นครับ ต่อมาก็มาเฮ็ดสั้นนะครับ สั้นแรกกะนี่ครับ ขึงแบบนี้ครับ ถึงขึงถักคือจั่งเฮาถักกรอบผ้าแบบเดียวกันครับ คือว่าสิเฮ็ดเป็นสั้นนะครับ สั้นแรกผมก็สินี่เอาอันนี้ดันไว้ให้มันตึงๆครับ ปองแปง สั้นแรกผมสิเอาอันสีแดงครับ สีแดง นี่ครับ สั้นแรกก็สิเฮ็ดกว้างได้จักหน่อยครับ นี่เฮาก็กาวนี่โป้หนีบไว้ เอาเด้งออก นี่เอาไหม หนีบไว้ให้มันพอดีครับ บัดเฮาก็นี่จกลงไปข้างล่างแล้วก็ดึงนั่น นั่น นี่ครับ ทบกันไป ไปเรื่อยๆครับ นี่หักไปอย่างนี้ ชั้นแรกนะครับ ชั้นแรก ชั้นแรกกะกว้างแหน่จักหน่อย ชั้นที่สองก็สิคอยแคบลง ชั้นที่สองก็เฮ็ดแบบเดียวกันล่ะครับ เฮ็ดแบบเดียวกันนะเนี่ย ถักแบบนี้ ไขว้ไปไขว้มาจั่งซี้ล่ะครับ จนกว่าสิได้ความยาวครับ กว่าสิได้ชั้นหนึ่งครับนี่
ทำการบ้านแม่
นี่ครับ ชั้นแรก เรียบร้อย เราก็มัดทันตัวบัดนี้ ชั้นแรกครับ ชั้นแรกแล้ว แล้วเราก็มัดเข้าจั่งซี้ครับ นี่เป็นชั้น นี่มัดเข้าไปเลยชั้นแรก ชั้นแรกมัดแล้วก็มาต่อชั้นที่สองครับ นี่ อันที่สองก็เฮ็ดคือเก่าครับ ถักเป็นแบบเดียวกันนั่นแหละครับ แต่ว่าให้หน้ามันแคบลง มันสิได้เป็นชั้นๆไปครับ นี่ครับ ชั้นที่สอง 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 แล้วเราก็สิชั้นที่สองมาใส่นี่ครับ นี่ชั้นที่สองก็เฮ็ดคือเก่าครับ ชั้นที่สอง ชั้นที่สองก็เหมือนเดิม แต่ให้มันหนามันน้อยลง เป็นชั้นไป นี่ครับ ชั้นที่สอง หน้าก็แคบลงไปอีก นี่ เฮาก็วัดเบิ่งให้มันหน้าแคบลงไปกว่ากันจักหน่อยหนึ่ง ถักคือเก่าครับ ถักแบบเก่านั่น ถักเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ให้หน้าเล็กลงมาอีก จะได้ไล่เป็นชั้นๆ ไปนะ ได้แล้วบาดนี้ชั้นที่สองครับ นี่ชั้นที่สอง ได้ชั้นที่สองก็มัดเข้าไปอีกครับ มัดคือเก่า เฮาก็เอาห้อยต่อลบๆ ไว้ข้างล่างครับ จั่งสิสวยงามครับ นี่ ลบไว้ข้างล่าง ชั้นที่สามก็สิมาเฮ็ดเป็นถักลายแบนทับเข้าไปอีกรอบหนึ่งครับ เป็นชั้นที่สาม นี่ เรียบร้อย อันนี้เพิ่นก็สิไว้ห้อยอยู่เอวครับ ส่วนมากแบบนี้สิบ่แขวนคอนะครับ เพิ่นสิบ่แขวนคอครับ บ่ได้คือพระเด้ครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเขาควายเผือก มีความเชื่อว่าป้องกันภัย เป็นเมตตามหานิยม นี่ครับ แล้วเขาก็สิเอาชั้นที่สามมาทับไว้ครับ มันก็สิบ่เห็น นี่ ได้สองชั้นแล้วครับ ได้สองชั้นแล้ว ชั้นที่สามบาดนี้กะ อันที่สามผมจะเป็นสีดำ อันที่สามถักลายแบนธรรมดาครับ ขึ้นลงครับ นี่ถักลายแบนธรรมดา ทับขึ้นข้างบน ฟึบ นั่น นะ ขึ้นลง ขึ้นลงธรรมดาแล้วครับ นี่เป็นลายแบบถักตะกรุด ถักไอ้ข้อมือแล้วครับ ลายแบนนี่ ถักธรรมดานี่ครับ ขึ้นลง จนกว่าสิได้ความยาวครับ นี่ครับก็ทับลงไปครับ ทับลงไป แล้วก็มัดครับ มัดธรรมดาเฮานี่แหละครับให้มันอยู่ เฮาก็สิได้สามชั้นครับบัดนี้สามชั้น ห่วงแบบสามชั้น ใส่เขาควายเผือกครับ มัดไปธรรมดาครับ นี่เป็นสามชั้นแล้วครับ นี่ในที่สุดก็เสร็จแล้วครับ เราก็จะไปห้อยเอวหรือว่าทำเป็นพวงกุญแจได้ครับ กะเบิ่งเข้มขลังเก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ เอาสิไปห้อยอยู่เป็นพวงกุญแจหรือว่าห้อยแอวก็ได้ครับนี่ เพราะว่าพวกนี้เขาสินิยมห้อยที่แถวแอวแถวข้างล่างครับบ่ได้แขวนคอได้แบบนี้ครับมื้อนี้ก็แค่นี้ครับ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ บ่ยากครับ อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับ